นะครับ สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมนนท์นะครับ แล้ววันนี้ท่านอยู่กับเกม Mincraft 1.81 กับ map อะไรไม่รู้นะฮะ ซึ่งผมอ่าน preview แบบนี้มาเนี่ยเขาบอกว่า ก็อยากจะทำให้คนเล่น Mincraft กลัวครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของเรา ซึ่งเรา จะต้องมาพิสูจน์กันว่าเราจะกลัวหรือไม่นะครับนะ มี หนังสือให้อ่านด้วยนะครับนะ Cancel the door in your room ช่างมันครับ <laughs> มีให้ปรับระดับปะ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ถ้าทำไม่ผิดข้างบน นะครับ แล้วก็ นี่คือภาษาอังกฤษนะฮะ โอ้โห แล้ว มืดตึ๊บ ก็จะทำให้เรากลัวจริงเหรอ มันไม่น่าจะใช่นะ นี่คืออะไรครับ Resource Pack Application Test ไม่เห็นมีหาอะไร Apply the เยี่ยม ผมยังไม่ได้ใส่ครับ <laughs> โอเคครับ ไปใส่มาแล้วเมื่อกี้นี้ครับนะ <laughs> ขออภัยครับ นะครับ โอเค ปึ๊บ มีเพลงแล้วไงต่อครับ นะ เปิดเพลงด้วยครับ แล้วไงต่อล่ะเฮ้ย เขาบอกว่าไงวะ <laughs> ไม่รู้หาอะไรเลย ในนี้เท่าที่ผมอ่านเขาก็บอกคล้ายๆว่า ให้ปิด ดอนี่ประตู ให้ปิดประตู in your room ให้ปิดประตูห้อง นะครับ ก่อนเล่นนะครับ นี่คือแบบว่าก่อนที่เราจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไรปิดไฟนะครับในห้องนะครับ แล้วก็ปรับระดับยากเหรอ headset and turn up the แล้วก็ใส่หูฟังเปิดเสียงอะไรประมาณนี้ครับนะ จัดไปครับนะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ โอเค แล้วก็ใส่หูฟัง โอเค เรียบร้อยหมดเลยครับ นะฮะ มันก็ไม่ได้บอกอะไรว่าเราต้องไปตรงไหนเลยวะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้บอกว่านะครับนะว่าให้เราแบบว่า ให้เราเนี่ย ปรับ <laughs> ความสว่าง ไม่บอกใช่ไหมว่าให้เราปรับมืดๆ ไม่บอกนะ กูจะได้ปรับสว่างหน่อยครับ แล้วปรับสว่างตรงไหน นั่นแหละปัญหา ไม่ปรับแม่งหมั่นไส้ <laughs> เฮ้ย กูต้องไปที่ไหน อย่าให้รู้นะฮะ อย่า นี่คือ ปิดปิดเปิดเปิดช่างมันครับ ปัญหาคือไปที่ไหน หลังจากเดินหามาครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่พบนะครับนะ โอ้มันไปทางนี้ได้โอ้โหโคตรมืด พี่น้องเอ๋ย This map only for single player แบบนี้เหมาะสำหรับการเล่นคนเดียว ขอร้อง อะไรวะ อะไรเซิร์ฟเวอร์ช่างมันครับนะ ก็เราเล่นคนเดียวอยู่แล้วนี่อ๋อมันเป็นทางไปเรื่อยๆอย่างนี้ แล้วกูโอ้โหมันมืดนะครับโอ้โห เฮ้ยมันทำผมบิวนะเนี่ย จริงๆนะมันทำผมบิว ปรับอะไรวะเนี่ย ครับเรามีแผนสำรอง <laughs> เรามีแผนครับ ประมาณว่านั่นแบบ คุณสามารถ อะไรวะเนี่ยปิดไฟเหรอ มันบอกให้เซตความสว่างครับผมรู้แล้วเมื่อกี้ไปหาข้อมูล <laughs> อุ้ยไอสัตว์พ่อมึงตายเหี้ย ไม่เอาไม่ปิดยังไม่ปิดหรอกโห อุ้ย ไอ้เชี่ยเดี๋ยว อุ้ย โอเค กูจะได้เล่น game start about 30ประมาณ30นาที ปึ๊บ 3 2 1 ไป เขาบอกว่า30นาที หมายความว่าไงครับเกมนี้ คือผมอ่านผมรู้แค่ว่าเขาอยากให้ผู้เล่น Minecraft นี่กลัว แค่นั้นเอง <laughs> ผมไม่รู้ว่า มันมีอะไรอีก มีอะไรหรือเปล่ามีอะไร เสียงกูเบาไหมเนี่ย Time table Time table เขาให้เราทำอะไร ผมก็ ไม่รู้นะฮะ รู้แต่ว่า กูต้องออกไปจากที่นี่ เขาบอกห้ามตีบล็อกใช่ไหม โอเค ให้กูหาอะไรวะ อย่าบอกว่าไล่หาทีละอันเนี่ย What the หาอะไร ไม่เจอด้วยครับ ข้างนอกไม่มีอะไรเลยนะครับ เราจะ ทำยังไงดีฮะ ตรงนี้เป็นบล็อกอะไรวะเนี่ย ไม่สบายด้วยกู เดี๋ยวข้างบนมีบอกอะไร If you study study นี่คืออะไร เวลาเรียนเหรอ <laughs> 10 นาที เอ๊ะ งงครับ อะไรครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แตกสวย แตก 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 เออ เฮ้ย ไม่ต้องหาอะไรเลย อุ๊ย แน่นอน ใครจะไปทางมืดแหละครับ ไม่มีใครโง่หรอกนะฮะ นี่เหมือนเราจะอยู่ในชั้นเรียนนะครับ ซึ่งทุกห้องก็มีอย่างนี้ แล้วมึงจะไม่ให้กูทุบได้ยังไง หาตรงไหน โอ้โห ทางนี้ก็มืด คือผม IQ น้อยนะครับท่านผู้ชม <laughs> มืดเลยนะฮะ แหม่ บิวดีจริงๆ เกมเพี้ยนี่นะครับ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรมาให้ผมเลยนะครับ มีแค่สมุดโง่ๆหนึ่งเล่ม ตอนนี้เราเลือกจะขึ้นข้างล่าง จะขึ้นข้างบนหรือจะลงข้างล่าง ไม่ใช่จะขึ้นข้างล่าง โอเคนะ ข้างบนก็ ถือว่า ขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้ ขึ้นได้ ฮึบ อื้อหือ โอ๊ย เจ็บไหมล่ะฮะ เดี๋ยว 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 เรามีหิวนี่หว่า คนสร้างแมปเขาลืมคิดว่าเราหิวหรือเปล่าวะ เดินเล่นมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการ ลงไปสำรวจข้างล่างนะครับ ข้างบนนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ เพราะว่าผมหิว โอเค ข้างล่างนี่ก็จะ เป็นจำพวกตู้โชว์นะครับ ข้างในนี้อะไรเอ่ย เออ ช่างมันครับ นะ อ่านไม่ออก <laughs> แม่ ฉันเรียนอีกแล้ว เขาต้องการจะสื่ออะไรเราครับ ข้างนอกนี่ก็ ก็ดีนะครับนะ โอ้โห เป็นชั้นเรียนที่ ใหญ่มาก มีสนามฟุตบอลด้วยครับ และผมให้ผมเดาไม่ผิด ผมน่าจะว่า พระอาทิตย์ตก นั่นคือเวลา เหี้ยๆของเรา นั่นเอง ให้กูเดานะครับ โกนี่ ถ้าลูกบอลมานี่คือติดเลยครับ เหนียวหนึบเลยตึ๊บ <laughs> โอเค ไปดูครับ มีแป้นบาสด้วย แป้นบาสนี่ เฮ้ย มีอะไรเปล่า ดูดิ ดูดิ มี อุ๊ย จะ หิวแล้วเนี่ย เขาคงไม่ว่าอะไรนะ ถ้าผมจะ ตัดไม้ จะโอ้ย ตกใจสัตว์ เปิดเสียงหูฟัง นะครับ เผื่อจะมีแอปเปิลกินมั่งนะฮะ นี่ถ้าลอยมันร่วงวันนี้จะได้แดกไหมครับเนี่ย ลืมบอกไปสนามบาสนี่มันจะเป็นเหมือน street บาสนะครับ street ถนนนะฮะนะ street บาสคือบาสข้างถนน <laughs> คือมันจะเล่นแบบแดนเดียวอ่ะ คนเล่นบาสก็จะรู้นะฮะนะ เมื่อไหร่จะได้แดกครับ เดี๋ยวกลับมาอีกทีแล้วกันนะ ไปสำรวจทางนู้นก่อนดีกว่า มาดูนอกเรียนกันบ้าง เฮ้ย อุ้ย อะไรวะ no อุ้ย ออกนอกโรงเรียนแล้วมาไหนวะเนี่ย คุกเหรอ ชิบหายนะครับ โอ้โห มึนตึ๊บเลยครับตอนนี้ครับ fail failly อะไรนั่นแหละ today this พระเจ้า Remember everything มันห้ามเราออกจากที่นั่นเหรอวะ ผมขอโทษครับ มีอะไรไหม ผมได้ยินเสียง The End เอ้า จบแล้วครับ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นจบแล้วครับท่านผู้ชม นะ ก็เรื่องก็มีอยู่แค่นี้นะ <laughs> อะไรวะ แบบห้ามเหรอ โอ้ ผมไม่รู้ กูก็ไม่ได้มองด้วย นอนแล้วมันจะ <laughs> คุย คุย โดนขังคุกเลย ออกจากโรงเรียน อู้ เอ้า ทำข้าวของเรียนเสียหายอีก โอ้ ฉันอยากตาย ครับซีซั่นนี้ก็จบไปที่หน้าพอหน้าเฮี้ยมากเลยนะ อาจจะมี part 2มาดูชมโรงเรียนนะครับ แต่ part นี้ก็ต้องจบไปอย่างน่าสลดใจ <laughs> จบในกูกนั่นเองนะครับ นะ part หน้าดู ด้วยนะครับไปละ